สวัสดีค่ะพี่น้อง หาอยู่หากิน หาเงินหาทอง ชีวิตแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ คนหนึ่งอยู่สูง คนหนึ่งอยู่ต่ำ ทำงานไม่เหมือนกันค่ะ ชีวิตคนคือการต่อสู้นะคะ นี่ไง สูงปานใดก็ได้ขึ้นเด้อค่ะ เบิ่งเพิ่นขึ้นเนี่ยค่ะ สูงๆ พุ้นเด้ค่ะ ประมาณจักเมตรเนาะนี่ หลายเมตรอยู่เด้ ความสูงกว่า เนี่ย เพิ่นก็อยู่เทิงๆ พุ้นล่ะค่ะ เบิ่ง สิเอาลงมาให้เบิ่งเด้อค่ะ สิเอาลงมาให้เบิ่ง ชืบ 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 เอา ภาพรวม เฮ้ อันนี้อยู่ไกลจักหน่อย yaiban ซูมมาให้เบิ่งค่ะ นี่ ภาคพื้นดินนะคะ ถ้าจะซูมมาก็ซูมมาให้เบิ่งค่ะ ความชีวิตการทำงานบ่ได้คือกันเนาะ บางคนนั่งอยู่ในห้องแอร์ แต่บางคนอยู่ที่สูงลิบลิ่วแบบนี้ก็ต้องทำเพื่อเงิน เพื่อชีวิตเราจะได้มีเงินมีทองมาใช้จ่ายนะคะ โอ้ย อยู่พุ้น สองคนพุ้นตั๊วน่ะ อย่ามาเหลียวเบิ่งข่อยเด้ออีพ่อเจ้า ข่อยเบิ่งเจ้า อันทำงานไปเด้อค่ะ อย่ามาเหลียวเบิ่ง yaiban เด้อ กล้องก็สิสั่นจักหน่อย เพราะว่าซูมมาเนาะค่ะเนาะ เอ๊ะ ซูมเข้าไปนะคะ โอ้ เสียงอะไรอะ เสียงอะไรหล่นอะ ยังตกใจอยู่ ลาวแฮ่งมาเหลียวเบิ่งแต่อันนี่ อ๋อ เบิ่งนี่ค่ะ ความสูง เบิ่งนี่ค่ะ ความสูงบ่ใช่ย่อยเด้ ว้า นี่คือภาคพื้นดินของเรานะคะ นี่ภาคพื้นดิน ดูให้ดูให้ชม พู้นค่ะ อยู่ปลายดอย คันแม่น yaiban yaiban ก็บ่ให้ผัวไปเสี่ยงเด้ค่ะ แต่ว่าเพิ่นก็เก่งเนาะค่ะเนาะ ขอให้ทุกคนตลอดปลอดภัย ขอให้ทุกคนร่ำรวยเด้อค่ะ กับการทำงาน สุขใครสุขมัน หน้าที่ใครหน้าที่มันนะคะ ชีวิตคนเรามันต่างกัน โอ้ อยู่ปลายดอยพุ้นค่ะ พอ 100 เมตรบ่เท่านี้นี่ ฮะ 100 เมตรบ่นั่น ถึงบ่นั่น กาย 100 เมตรพุ้นเด้ค่ะนี่ ถามเพิ่นแล้วเพิ่นว่ากาย เกิน 100 เมตร เกิน 100 เมตรนะคะ ความสูงดู เดี๋ยวซูมมาให้ดู โอ้ย หิวน้ำพะนะ พี่น้อง โอ้ หิวน้ำพะนะ นี่ค่ะ โอ้ย ฟ้าวเฮ็ดเด้อ หิวน้ำ บ่มีไผขึ้นไปส่งหมู่เจ้าละเด้อ ชีวิตคนเฮาบ่ได้คือกันค่ะ ผู้สุขสบายก็นั่งอยู่ซื่อๆ ก็มีเงินมีคำ แต่ว่าผู้เฮาลำบากสูงปานใดก็ได้ขึ้นเนาะค่ะพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นก็สิได้เงินเดือนหลายอยู่ดอก yaiban ว่า ต้องเอาให้คุ้มค่าพุ้นเด้เนาะ ความเสี่ยงไหมค่ะ ความเสี่ยงต้องได้เยอะเลย มานี่ค่ะ ความเสี่ยง ว่า ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ อันนี้เอามาให้เบิ่งชีวิตการทำงานของแต่ละบุคคลค่ะ